สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ BoonNews ประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติ พร้อมกับทีมข่าว BoonNews ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชม BoonNews ได้ทางช่องทางของ Facebook BoonNews YouTube ช่องข่าว BoonNews และยังสามารถรับชมทบทวนได้ทาง ซูม ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี จี บี เอ็น อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่คุณผู้ชมทุกท่านจะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจค่ะ BoonNews ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ต้องฝึกใจให้คิดแต่เรื่องบุญกุศล สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่ควรคิด คิดแล้วใจเป็นบุญกุศล ถ้าใจคิดเรื่องไม่ดี แล้วเรามีสติยังคิดได้ก็นิ่งเสีย ให้ใช้สติพิจารณาว่าเราคิดไม่ดีในเรื่องอะไรบ้าง แล้วใช้ปัญญาสอนตนเองว่าจะไม่คิดอย่างนี้อีก เหมือนขับรถ เมื่อเบรกแล้วจะยังไม่หยุดทันที ความเฉื่อยยังมีอยู่ ใจก็เช่นกัน ยังมีความเฉื่อยหลงค้างอยู่ในใจ ทำให้ใจเศร้าหมอง รู้ทันเสียเพียงครึ่ง รู้ไม่ถึงเสียทั้งหมด ตอนแรกๆก็ต้องฝึก ซึ่งอาจจะมีใจไปตามมันบ้าง แต่ต่อไปจะสามารถตัดใจไม่คิดได้เลยทั้งหมด พอรู้ว่าสิ่งนี้ไม่ดี ก็ไม่คิด ตัดฉับได้ทันที ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ค่ะคุณผู้ชมคะ และในช่วงแรกของวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปร่วมอนุโมทนาบุญนะคะ กับข่าวของทางมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินี ลุมพินี Buddhist University ได้ทำพิธีลงนามความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู เพื่อเป็นการพัฒนาการศึกษาพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติในอนาคตของทั้งสองมหาวิทยาลัยค่ะ สำหรับพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู ระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินี ลุมพินี Buddhist University ได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมา ณ ห้อง เอส พี ดี ห้า สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยมีพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย ด็อกเตอร์ ปริญญาธรรมเก้าประโยค คณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้กล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติ ทางด้านพระวิเทศธรรมพร ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย พร้อมด้วย ด็อกเตอร์ติลักษณ์รามอัชลา รักษาการรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีประเทศเนปาล ได้กล่าวถึงความพร้อมในการลงนามความร่วมมือทางวิชาการ เอ็ม โอ ยู ก่อนที่จะได้ร่วมกันทำพิธีลงนามความร่วมมือข้อตกลงค่ะ สำหรับการลงนามความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีประเทศเนปาล ได้รับความเมตตาจากคณะผู้บริหารทั้งสองมหาวิทยาลัย ซึ่งทางมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ได้รับความเมตตาจากพระวิเทศธรรมพร ด็อกเตอร์ รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย พระมหาวุฒิชัย วุฒิชโย ด็อกเตอร์ ปริญญาธรรมเก้าประโยค คณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ส่วนผู้ลงนามส่วนผู้ลงนามจากมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีประเทศเนปาล ได้รับเกียรติจาก ด็อกเตอร์ติลักษณ์รามอัชรา รักษาการรองอธิการบดี มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีเนปาล และด็อกเตอร์มณีรัตนศากยะ คณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาลุมพินีเนปาลค่ะ สำหรับการลงนามความร่วมมือในวันนี้ เพื่อส่งเสริมและสร้างความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตของทั้งสองมหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นการพัฒนาการศึกษาพระพุทธศาสนาในระดับนานาชาติ ทางด้านการศึกษา การวิจัย และการฝึกอบรมทางพระพุทธศาสนา มีการแลกเปลี่ยนบุคลากร ความรู้ และให้การสนับสนุนโครงการ หรือกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างสรรค์องค์ความรู้จากพระธรรม หรือศาสตร์แห่งความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์นั่นเอง เป็นพระธรรมที่พระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสรู้ และนำมาสั่งสอนแก่ชาวโลกให้พ้นทุกข์ ค้นพบความสุขที่แท้จริง ให้เราสามารถจัดการกับปัญหาหรือความทุกข์ได้ตรงเส้นทางและถูกวิธีค่ะ
ก็ในวันนี้เป็นวันดีที่ทางมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียหรือ ดี โอ ยู ได้ความความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับมหาวิทยาลัยลุมพินี ซึ่งถือว่าเป็นมหาวิทยาลัยที่ถูกก่อตั้งโดยรัฐบาลของประเทศเนปาล แล้วก็เห็นความสำคัญของการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมาในประเทศเนปาล โดยสถานที่ของมหาวิทยาลัยนั้นก็ตั้งอยู่ที่เมืองที่ลุมพินี ซึ่งถือว่าเป็นสถานที่มีความสำคัญมากๆสำหรับพวกเราชาวพุทธและครั้งนี้เองก็ด้วยความเห็นคุณค่าของทั้งสองสถาบันว่า การฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้กลับมารุ่งเรืองเหมือนสมัยพุทธกาลเป็นภารกิจของพวกเราชาวพุทธทุกๆคน เพื่อหวังว่าการร่วมมือกันในครั้งนี้จะก่อเกิดเป็นโครงการใหม่ๆที่ดีต่อการส่งเสริม การฟื้นฟูพระพุทธศาสนา การส่งเสริมการศึกษาพระพุทธศาสนาในทั้งประเทศเนปาลและเป็นการส่งต่อกลับมาสู่ประเทศไทย ซึ่งถือว่าพวกเราเองก็มีความโชคดีที่ได้พื้นที่ที่เป็นดินแดนประสูติของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีมหาวิทยาลัยที่เห็นคุณค่าแล้วก็ให้ความสำคัญให้การศึกษากับทั้งพระภิกษุสามเณรทั้งฆราวาสผู้สนใจพระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็เป็นสัญญาณอันดีว่าหลังจากนี้ไปความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาทั้งในประเทศเนปาลเองรวมถึงในประเทศของเราเองในวัดธรรมกายเองก็จะเจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นการที่เกิด เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆสำหรับพวกเราทุกๆคนทั้งในชาววัดพระธรรมกายเองทั้งในชาวพุทธของเราเอง แล้วก็ทั้งที่ประเทศเนปาลด้วยจะได้มีสิ่งดีๆเกิดขึ้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
Today, this ceremony is very important because we are coming from the Lumbini Buddhist University. The Lumbini Buddhist University is the only one Buddhist university
เขาบอกว่า
in the world which was established at the birthplace of the Buddha.
มหาวิทยาลัยลุมพิ นีของเขาเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวในโลกเลยที่
The university was established to impart the knowledge of Buddhist philosophy, literature,
ตั้งอยู่บนพื้นที่ที่พระ สัมมาสัมพุทธเจ้าได้ประสูติค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นนิมิตหมายอันดีเลย
arts, and so on.
ว่า
And now, today,
สถานที่ที่พระพุทธเจ้าประสูติ
we have signed on M O U,
เนี่ย มันก็เป็นแหล่งเริ่ม ต้นของการ
and we have done M O U
ให้ความรู้ทางด้านพระพุทธศาสนาการเผยแผ่พระศาสนาใช่ไหมคะ
with uh, Dhammakaya University.
แล้วมันเป็นสัญญาณเริ่มต้นที่พระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบังเกิดขึ้นเนี่ยแล้ว
And next, to
เขาเขาก็ได้ต่อยอดในการทำหน้าที่ในการเผยแผ่
impart the Buddhist knowledge easily. Uh, we hope that
พระพุทธศาสนามา ตลอดค่ะ
this M O U play a vital role to strengthen the Buddhism, to impart the knowledge of Buddha's teaching in the world from the birthplace of the Buddha.
แล้วในวัน นี้ ก็ได้เจอกับ partner อีก partner หนึ่งก็คือมหาวิทยาลัย ธรรมกาย ดี โอยู อะค่ะ ที่ มี เป้าหมายเดียวกันในการเผยแผ่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธ
Because we are planning to be an international Buddhist university.
เจ้าอะค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยที่ได้มาร่วมมือกันทั้งสองมหาวิทยาลัยในการที่จะ
In this sense, uh, Dhammakaya University will be, uh,
เผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปทั่วโลก และวันนี้เป็นวันคุ้มครองโลก
uh,
ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆ
will be a part of,
เลยที่ได้ใช้วันคุ้มครองโลกเนี่ย
will be a
เป็นวันเริ่มต้นของการเซ็นสัญญาใน
friend of Buddhist University,
ครั้งนี้จะแผ่
and we will be able to conduct various types of activities in collaboration with
ขยายพระพุทธศาสนาไป ทั่วโลกค่ะ คำว่าพระพุทธศาสนา
Dhammakaya University to impart the knowledge of
มันเป็น basically ของชีวิตมนุษย์ทุกๆคนอยู่แล้วดังนั้นไม่
Buddha's teachings in the world from the birthplace of the Buddha.
ยากที่จะเกิดแบบ เป้าหมายเราชัดเจนอะว่าเราจะให้คำว่า basically ของ พระพุทธศาสนาเนี่ยคำสอนที่คนจะได้ทำ
Recently, we have made a strategic plan
ตามอะเข้าไปอยู่ในใจของแต่ละคนพอเป้าหมายตรงนี้ชัดอะ
to enhance the Buddhist teachings in the world from the
วิธีการอะตามมา เยอะแยะเลยตอนนี้เขามีเป้าหมายในใจว่าไม่ใช่แค่
Lumbini Buddhist University,
ดี โอ ยู ของเรานะเนี่ยในปี
because
สอง ปีเนี่ยเขาอยากที่จะประชุม
Buddha's teaching is taken as a way of life.
ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศวางแผน
Buddha's teaching is taken as a
กันการทำงานร่วมกันนะคะซึ่งมีการ
science
คุยในเบื้องต้นไปแล้วว่าเดี๋ยวต่อไปจะมีการ conference กันทั้งในประเทศ
at present. Uh, so this teaching is very important
แล้วก็ต่างประเทศ วางแผนการทำงานร่วมกัน
to develop our life,
ว่าจะให้มีการ เผยแผ่เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันยังไงเพราะว่า
to develop our society, uh, to make a welfare society.
พระพุทธศาสนาค่ะ ถ้าเราต่างคนอ่ะเชื่อ
So this teaching is very important.
แน่ว่าในแต่ละประเทศอ่ะเขามีเป้าหมาย ของเขาอยู่แล้ว
And following the importance of this teaching, we are planning to
แต่ถ้าขาดแค่การ มาคุยรวมกันค่ะถ้าคุยรวมกันเมื่อไหร่และใช้วิธีทางเดียวกันอ่ะมันจะไปไกลและ
run various types of activities from the Lumbini Buddhist University.
เร็วมากๆ เลย
ค่ะคุณผู้ชมคะและมาพบกันอีกหนึ่งข่าวนะคะกับข่าวของทางศูนย์ประสานงานเครือข่ายพุทธโลกร่วมกับเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติสำนักต่างประเทศและสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายค่ะได้จัดงานสัมมนาวันคุ้มครองโลกในหัวข้อ Clean the Mind Clean the World ค่ะสำหรับการจัดสัมมนาในครั้งนี้เป็นการจัดงานทั้งในห้องสัมมนาและถ่ายทอดสดผ่านซูมและ Facebook ทั้งนี้เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันคุ้มครองโลกโดยได้รับความเมตตาจากพระอนุรุทธะเลขาธิการองค์กรยุวสงฆ์โลกจากประเทศศรีลังกา กล่าวเปิดงานพระดอกเตอร์พรชัยพลวัฒธรรมโมประธานองค์การพุทธโลก World Alliance of Buddhists ดับเบิลยู เอ บี กล่าวให้การต้อนรับซึ่งภายในงานมีวิทยากรผู้นำองค์กรนานาชาติร่วมแบ่งปัน สิบสอง ท่านอาทิศาสตราจารย์นายแพทย์วิชัยเอกทักษิณนักปฏิบัติธรรมผู้เชี่ยวชาญระบบน้ำเหลืองที่ชี้ให้เห็นถึงความจำเป็นของอาหารวิสุทธิมังสวิรัติที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวและสามารถปฏิบัติทางใจได้ดีพระธรรมปิยะเลขาธิการสหพันธ์พุทธนานาชาติจากประเทศอินเดียที่เน้นให้ลงมือทำทันทีในสิ่งที่ดีพระดาฮุยประธานองค์กรยุวพุทธไต้หวันที่กล่าวว่าการปฏิบัติทางจิตให้ใจหยุดนิ่งเป็นรากฐานของความดีงามทั้งปวง ดอกเตอร์อองซีอิ๊วประธานสมาคมพุทธมะละกาและเลขาธิการสมาคมพุทธแห่งมาเลเซีย ที่อ้างถึงคัมภีร์วิมุลเกียรตินิเทศสูตรซึ่งถ่ายทอดในรูปบุคลาธิสถานโดยปฏิปทาของท่านวิมลเกียรติเป็นอุบาสกผู้เลิศในการแสดงธรรม ตั้งมั่นในโพธิญาณหากนำหลักธรรมในพระสูตรนี้ไปปฏิบัติหรือสวดสาธยายคัดลอกจารึกอานิสงส์จะบังเกิดขึ้นคือมีเหล่าเทวดาตามปกปักรักษาดูแลและปิดทุกติภูมิและบรรลุธรรมได้ ดอกเตอร์มิถิลาโชดรีเลขาธิการองค์การพุทธโลกจากบังคลาเทศได้อ้างถึงวัดพระธรรมกายที่จัดงานวันธรรมที่จัดงานวันคุ้มครองโลกมาตลอดโดยเฉพาะเป็นวันคล้ายวันเกิดหลวงพ่อธรรมชโยผู้นำสาธุชนทั่วโลกปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม จนมีศิษยานุศิษย์ทั่วโลกสร้างสันติสุขที่แท้จริงจนถึงปัจจุบันเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายกล่าวว่าวันคุ้มครองโลกชาวโลกจะคำนึงถึงการรักและรักษาสิ่งแวดล้อมทางพระพุทธศาสนาทุกคนเป็นสิ่งแวดล้อมซึ่งกันและกันการรักโลกจึงให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคุ้มครองโลกมีหิริโอตตัปปะซึ่งทุกองค์กรพุทธต้องช่วยกันเผยแผ่ธรรมะและทำงานร่วมกันพร้อมพร้อมทางได้นำเสนอผลการศึกษาในหัวข้อ อนาคตภาพการขับเคลื่อนเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติ เพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างยั่งยืน ซึ่งต้องคำนึงถึงปัจจัยหลักคือ หนึ่ง เป้าหมายวัฒนธรรมองค์กร สอง พัฒนาบุคลากร สาม หลักธรรมะ สี่ การใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมการสื่อสาร ห้า การประยุกต์ตามยุค กลุ่มคน และบริบททางสังคม ทั้งหมดทั้งมวลต้องอาศัยความร่วมมือของเครือข่ายองค์กรพุทธนานาชาติที่ต้องขับเคลื่อนไปด้วยกัน ทำงานเป็นทีม เป็นทีมพระพุทธศาสนา เพราะเราทุกรูปทุกคน นับถือพระพุทธเจ้าองค์เดียวกันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและข่าวของทางที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วค่ะ เมื่อวันพระที่ผ่านมาณที่พักสงฆ์บ้านร่มเย็นจังหวัดนราธิวาสได้จัดพิธีบุพเปตพลีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วโดยท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ได้นำทุกท่านประกอบพิธีอาราธนาศีลอาราธนาธรรมก่อนที่คณะสงฆ์จะได้สวดพระพุทธมนต์ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ทอดผ้าบังสุกุลจากนั้นก็ได้ประกอบพิธีกล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทาน สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนี้ซึ่งแม้จะอยู่ในพื้นที่เสี่ยงภัยแต่ชาวพุทธก็ให้ความสำคัญกับการทำบุญในวันพระพร้อมกับชักชวนบุคคลในครอบครัวมาร่วมทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้สะท้อนให้เห็นถึงความกตัญญูที่ชาวพุทธได้แสดงออกต่อผู้มีพระคุณแม้ว่าท่านจะละจากโลกนี้ไปแล้วแต่ก็ยังทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ถึงท่านเพื่อให้ท่านได้พ้นจากความทุกข์และมีความสุขในสัมปรายภพค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและที่จังหวัดยะลาได้จัดโครงการขับเคลื่อนบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนเพื่อสร้างความตระหนักแก่เยาวชนให้เห็นความสำคัญของการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะณ วัดเวฬุวัน ตำบลสะเตง อำเภอเมืองยะลา จังหวัดยะลา พันจ่าโทอนันต์บุญสำราญ รองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลา เป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัดและชุมชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนครั้งที่ ห้า ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีพระเทพวชิรนายก เจ้าคณะจังหวัดยะลา เจ้าอาวาสวัดเวฬุวัน พร้อมด้วยพระดินดาวปุญญกันโต ประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนเมืองยะลา พร้อมด้วยนางสาวอมรสะอาด ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดยะลา หัวหน้าส่วนราชการ พระสงฆ์ สามเณร คณะครูนักเรียนและประชาชนเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ สำหรับโครงการดังกล่าวนี้ได้มอบของยังชีพให้แก่เด็กนักเรียนจากโรงเรียนในเขตอำเภอเมืองยะลาจำนวน หนึ่งร้อย คน เพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน อีกทั้งยังเสริมสร้างความรัก ความผูกพัน ความสามัคคีระหว่างคณะสงฆ์ ผู้นำท้องถิ่น ประชาชน และเยาวชนให้เกิดเป็นรูปธรรม เพื่อช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้มีความมั่นคงและยั่งยืนค่ะ ตามที่กระทรวงมหาดไทยได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือบทบาทในการเกื้อหนุนระหว่างวัด ชุมชน และราชการ ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้มีความสุขอย่างยั่งยืนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างนะคะ โดยวัดพระธรรมกายนางาโน่ประเทศญี่ปุ่น ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน สาธุชนทุกท่านได้กล่าวคำอาราธนาศีลห้า และกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรศรีสวัยการเกต และกัลยาณมิตรโสภีชิโอกาวะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เพื่อร่วมสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ ทั้งยังได้ร่วมถวายภัตตาหารเพลแด่คณะพระภิกษุสงฆ์ ณ หอฉันคุณยายอาจารย์ จากนั้นได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย พร้อมกับผู้มีบุญทั่วโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ต่อมาเป็นพิธีอัญเชิญเครื่องสักการะ เพื่อบูชาธรรมเนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย อันประกอบด้วยพานดอกไม้ พานพุ่มมะลิ และพานธูปเทียนแพ ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวสรรเสริญพระคุณหลวงพ่อ โดยมีกัลยาณมิตรมาริโกะยามาคาวะ และกัลยาณมิตรวิชุดามัตสึโมโตะ เป็นผู้นำกล่าว พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้น้อมระลึกถึงพระคุณอันยิ่งใหญ่ของหลวงพ่อ ผ่านบทเพลง อยากบอกคิดถึงให้ดังก้องฟ้า จากนั้นจึงเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมพุทธเจ้า โดยมีกัลยาณมิตรมาริโกะยามาคาวะ และกัลยาณมิตรสุภรรัตน์กองแก้ว เป็นประธานอัญเชิญเพื่อประดิษฐานณเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์จำลองค่ะ พร้อมกันนี้ก็ได้ประกอบพิธีกดปุ่มไฟฉลองเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ เมื่อแสงไฟเปล่งประกาย สาธุชนทั้งหลายต่างมีดวงตาสดใส เปี่ยมด้วยศรัทธาที่มีต่อพระบรมพุทธเจ้าเป็นอย่างยิ่ง ในการนี้ท่านเจ้าภาพก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมและรับพรพระ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้กล่าวสัมโมทนียกถาเรื่อง ความสำคัญของวันคุ้มครองโลก และเกร็ดประวัติของหลวงพ่อธรรมชโย ซึ่งกิจกรรมงานบุญในวันนี้นำมาซึ่งความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งที่ผู้มีบุญทุกท่านได้มาเชื่อมสายบุญ สายสมบัติ กตัญญูบูชาธรรม เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปีของหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะก็เช่นเดียวกันนะคะ กับที่วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ สำหรับพิธีกรรมภายในงาน นำโดยพระมหารณภพโชติลาโภ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอน นำคณะสงฆ์ถวายธูปเทียนแพหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโย ก่อนที่ตัวแทนคณะเจ้าภาพจะได้ถวายพานดอกไม้ และถวายพานพุ่ม พร้อมกันนี้ทุกท่านได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส จากนั้นก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำถวายห้องแก้วสารพัดนึก โดยมีกัลยาณมิตรทัศนี ชาวสไลด์ และกัลยาณมิตรเจมส์แอบดอน เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรนรกมลแม็กกี้ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและสาธุชนทุกท่าน ก็ได้ถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ค่ะ ภาคบ่ายได้รับชมการถ่ายทอดสดจากวัดพระธรรมกายประเทศไทย โดยพระมหารณภพโชติลาโภเป็นประธานสงฆ์ ซึ่งคณะเจ้าภาพได้เปิดไฟส่องสว่างบูชาพระบรมพุทธเจ้า ฉลองเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ โดยมีกัลยาณมิตรกรรณิกาพาร์เกอร์ กัลยาณมิตรทัศนีชาวสไลด์ กัลยาณมิตรนรกมลแม็กกี กัลยาณมิตรนงลักษ์มอริส กัลยาณมิตรใจรักเชอร์มาริส กัลยาณมิตรเจมส์แอบดอน เป็นประธานค่ะ พร้อมกันนี้ท่านประธานสงฆ์และสาธุชนทุกท่าน ก็ได้จุดประทีปรวมใจ ก่อนที่หลวงพ่อทัตตชีโว จะนำกล่าวคำถวายประทีปถวายเป็นพุทธบูชา แผ่เมตตา แผ่ความปรารถนาดีให้กับคนทั่วโลกเนื่องในวันคุ้มครองโลก ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ค่ะ และเราไปร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะคะ ที่วัดพระธรรมกายเดนมาร์กประเทศเดนมาร์กค่ะ ก็ได้จัดงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลก และพิธีฉลองเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ค่ะ พิธีกรรมเริ่มด้วยพิธีมุทิตา เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบเก้า ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยพระครูวิเทศจินดาภรณ์ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเดนมาร์ก ได้น้อมนำธูปเทียนแพ พร้อมเปิดกรวยสักการะบูชา ณ รูปเหมือนหลวงพ่อธรรมชโย ตามด้วยสาธุชนได้แปรแถวน้อมนำพานพุ่มดอกไม้ น้อมถวายหน้ารูปเหมือนหลวงพ่อ จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะได้ร่วมกันถวายสังฆทานแด่พระอาจารย์ ส่วนช่วงท้ายของกิจกรรมงานบุญ ทุกท่านได้ร่วมพิธีฉลองเกาะแก้วเจดีย์สวรรค์ ที่ประดิษฐานพระบรมพุทธเจ้า ยี่สิบสี่ พระองค์ พร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น ค่ะ ซึ่งบรรยากาศงานบุญสาธุชนทุกท่านต่างปลื้มปิติที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกัน ทางยังได้น้อมบูชาธรรมหลวงพ่อธรรมชโยด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและเราไปรับชมกิจกรรมงานบุญในโซนอเมริกากันบ้างค่ะ โดยที่วัดพระธรรมกายซีแอตเทิลประเทศสหรัฐอเมริกา ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกค่ะ ภายในงานคณะสงฆ์นำสาธุชนสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร บทรัตนสูตร และบทสรรเสริญพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เปิดกรวยสักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโย ทางยังได้ประกอบพิธีถวายดอกไม้บูชาธรรมหลวงพ่อ โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรสืบสวัสดิ์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จันพิมพ์สายสมรและครอบครัว พิธีถวายพวงมาลัยบูชาธรรมหลวงพ่อ และบูชาพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรทองสายพารา และกัลยาณมิตรภูลพิไลบัมกาดเนอร์ พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้ร่วมกันน้อมนำดอกไม้และพวงมาลัยสักการะหน้ารูปหลวงพ่อธรรมชโยค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำสาธุชนร่วมกันปฏิบัติธรรมเนื่องในวันคุ้มครองโลก ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายคิลานเภสัช โดยมีประธานบุญพิธีคือ ครอบครัวลีพัฒนพันธ์ ส่วนพิธีถวายรูปหล่อพระบรมพุทธเจ้า โดยมีประธานบุญพิธีคือ กัลยาณมิตรอรณีเลิศเกรียงไกรยิ่ง พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายคิลานเภสัชและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ ต่อมาจึงเป็นพิธีประดิษฐานพระบรมพุทธเจ้า โดยประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมนำรายชื่อแผ่นทองวางหน้าเจดีย์จำลอง ก่อนที่จะได้รับฟังธรรมะจากพระมหาพิษณุวิสุทธิยาโนท่านประธานสงฆ์ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้นะคะ BoonNews ก็มีท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมทั้งยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติดท็อป สิบ กันบ้างค่ะ สำหรับท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรในเขตพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลอันดับหนึ่งนครหลวงสิบอันดับสองนครหลวงหนึ่งอันดับสามนครหลวงห้าอันดับสี่นครหลวงสิบเจ็ดอันดับห้านครหลวงหกอันดับหกแก้วภูธรแปดอันดับเจ็ดนครหลวงเก้าอันดับแปดนครหลวงสิบหกอันดับเก้านครหลวงสิบสองและอันดับสิบนครหลวงสิบเอ็ดค่ะ ส่วนท็อป สิบ ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศ อันดับหนึ่งจังหวัดขอนแก่นอันดับสองจังหวัดกำแพงเพชรอันดับสามจังหวัดมหาสารคามอันดับสี่จังหวัดปทุมธานีอันดับห้าจังหวัดอุบลราชธานีอันดับหกจังหวัดสุรินทร์อันดับเจ็ดจังหวัดศรีสะเกษอันดับแปดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาอันดับเก้าจังหวัดอ่างทองและอันดับสิบจังหวัดพิษณุโลกค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BoonNews ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรด้วยยอดสวด ห้าพันสามร้อยเก้าสิบเก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จบ เนื่องในวันวิสาขบูชา วันประสูติตรัสรู้และปรินิพพาน ตรงกับวันเสาร์ที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สวดแล้วอย่าลืมส่งยอดสวดกันมาได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฟอร์ ไบเตอร์ เวิลด์ ดอท คอม ค่ะ และขอเชิญชวนร่วมเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร น้ำปานะ ยารักษาโรคแด่พระภิกษุสามเณร ห้าพัน กว่ารูปค่ะ ซึ่งสามารถร่วมเป็นเจ้าภาพได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ เจ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ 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 หรือผู้ประสานงานที่ท่านสังกัดค่ะ ค่ะและอย่าลืมติดตามข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกาย และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกได้ทาง ไลน์ โอ เอ บัญชีทางการของวัดพระธรรมกายที่ แอท ดัมมกายา หรือพิมพ์ในช่องค้นหาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ว่า วัดพระธรรมกาย หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นในหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่เราได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะและปิดท้ายข่าวสารงานบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ปัญญานรานังรัตนัง ปัญญาเปรียบเสมือนเครื่องประดับแห่งตน สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าว BoonNews ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ